สวัสดีค่ะเกาะติดกีฬาวันนี้พามาลุ้นกันที่สนามตะกร้อลอดห่วงนะคะ รอบชิงชนะเลิศประเภทชายวันนี้เข้าชิงเหรียญทองกันสี่ทีมนะคะหนึ่งในนั้นเป็นทีมเจ้าภาพจากจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยค่ะเดี๋ยวเราตามไปชมข้างในว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
การแข่งขันตะกร้อลอดห่วงชายรอบชิงชนะเลิศวันนี้ทีมแรกที่ลงทำการแข่งขันคือทีมจังหวัดขอนแก่นค่ะและต่อด้วยทีมเจ้าภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงแชมป์เก่านะคะ ทีมที่สามที่ทำการแข่งขันวันนี้ก็คือทีมจังหวัดฉะเชิงเทราและสุดท้ายกับทีมจากกรุงเทพมหานครค่ะ โดยสรุปผลการแข่งขันปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของกรุงเทพมหานครด้วยคะแนน แปดร้อยเจ็ดสิบ คะแนนค่ะด้านแชมป์เก่าเจ้าภาพเพชรบูรณ์คว้าเหรียญเงินไปครองที่ แปดร้อย คะแนน ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของฉะเชิงเทราด้วยคะแนน เจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะเรียกได้ว่าตะกร้อลอดห่วงทีมชายรอบชิงชนะเลิศนี้แต่ละทีมทำคะแนนสูสีทำเอากองเชียร์ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆค่ะ
และจบลงไปแล้วนะคะบรรยากาศการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงทีมชายค่ะโอกาสหน้าเกาะติดกีฬาจะพาไปชมกีฬาประเภทใดอีกต้องคอยติดตามชมค่ะ